สวัสดี เทศกาลเช็งเม้ง สวัสดี เทศกาล เทศกาล是节日เช็งเม้ง 清明เทศกาลเช็งเม้ง清明節สวัสดี เทศกาลเช็งเม้ง清明節好ไปไหว้บรรพบุรุษ ไปไหว้去拜拜บรรพบุรุษ บรรพบุรุษ祖先ไปไหว้บรรพบุรุษ去拜祖先ขอให้ลูกหลาน ขอให้祝ลูก是孩子หลาน是孙ขอให้ลูกหลาน祝子孫เจริญร่ำรวย เจริญร่ำรวย เจริญ是发财进步发财ร่ำรวย富貴有钱เจริญร่ำรวย富貴发财แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาด是逃脱灾难ปลอดภัย是安全平安แคล้วคลาดปลอดภัย平安无恙สุขภาพแข็งแรง สุขภาพ身体状况แข็งแรง健康สุขภาพแข็งแรง身体健康。